อ่า เออโอ้ย
เราเบรกได้วะ
เฮ้ย
สู้เงี้ย สู้เงี้ย
เอาจริงเหรอ
เออ เลยเลย
เออ
เราจะไปเล่นฟอร์มูล่าม้งกันอีกนะครับอีกรอบตอนนี้ กำลังขึ้นไป ข้างบนในจุดสตาร์ท ความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตรนะฮะเท่าเท่ากับคลองห้าเลย สี่ร้อยสอง เมตรนะ
หนึ่งแท็กหนึ่งแท็ก
หนึ่ง track เราจะลงไปในแบบ cross country สไลด์เข้า มีโค้งด้วย
นี่ฮะอันนี้คือรถของเราครับ
นี่ครับ track เราก็ยาวอยู่นะมันเป็นทางตรงตรงลงเขาขวาแล้วก็ซ้ายเลยนะ
หักศอกเลย
อ่าไกลเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ที่ลงมาเนี่ย
กูวิ่งตามถ่ายเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงจุดข้างบนแล้วครับตั้งศูนย์ไหมยังพี่ ตั้งศูนย์
ไอ้เหี้ยรอลูกปืนแตกอ่ะเอางี้ดีกว่า
เนี่ยนี่คือซากรถที่คนก่อนหน้านี้ลงไปไม่รู้มีชีวิตกลับขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ฮะรถของเราครับ
รถของเรานะฮะเราก็จะมีวิธีการใช้งานอยู่ คือถ้าเกิดว่าใครมานะอันนี้คือการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้เท้าขยับเอานะฮะนี่คือเบรกนะฮะเบรกนะฮะมีค่าเบรกด้วยนะฮะ
มีแค่นี้มีแค่เลี้ยวกับเบรก
แค่เลี้ยวก็เบรกนะ
ความเร็วเราใช้สัญชาตญาณ
ได้เราจะไปกันแบบ
ไป
ไปช้าๆใช่ไหม
ไป แล้วแต่พี่เลย
เราจะไปช้าหรือเราจะไปเร็ว
เอาแบบไม่คว่ำอ่ะ
อ้าว
เอ้ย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 
お前はもう死んでいる。ほざき。
ไอ้เอ้ยนึกว่าเทแล้วถอยก่อนถอยก่อนพี่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อนลงก่อน ไอ้เหี้ยโอ้หลังหลังนึกกระชาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ่าโอเค
อ่ะ
ไปฮะ
ไปต่อเร็ว
ไป
ไอ้เหี้ยมันเล่นนี่ต้องช่วยตัวเองด้วยนะ
เออ ไปครับ
เอายัง
ต่อฮะ
ไป
เออเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสภาพทางแย่มาก อ่า
โอ้ยชาเลย
เออ โอ้ย โอ้ยมือ
ชาเลยกู
โอ้โหมันมันมันกว่าลงคนเดียวอีกพี่เมื่อกี้
มันก็ลงคนเดียวเยอะเลยไอ้
อุ้ยคันคันหลังอ่ะ
สัตว์เหนื่อยเหมือนกันเนี่ย ใครที่มานะครับบอกเลยว่ามันจริงฮะ
มันนะ
พื้นเมืองของที่บ้านเขานะครับบนชาวดอยนะฮะของม่อนแจ่มนะครับ
เออ มันแจ่ม
ค่าค่าเล่นต่อหนึ่งคันต่อหนึ่งคนนะครับคือห้าสิบบาทนะครับ
อืม นี่ฮะซื้อตรงนี้ นี่ฮะ เหนื่อยนะพี่
เนี่ยดิ
เฮ้ย พี่ดูมือดิพี่มือแดงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเท้าหลุดเมื่อกี้เนี่ย
เออไอตากล้องเรามาแล้วครับ อุ้ยแม่งเร็วจริงพี่เมื่อกี้ปั๊บแม่งโอ้โหประมาณสี่สิบได้อะสี่สิบห้าสิบได้อะขาชามเลย
เอาเป็นว่าระหว่างทางที่เดินทางขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาบนดอยนะครับก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ
เออ
สนุก
<laughs> อย่างนี้จริงอย่างนี้จริง
ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับก็ขับรถขึ้นมานั่นแหละก็ชั่วโมงกว่าแหละเหี้ยกูก็พูดไม่ถูกแล้วกูเหนื่อย
เออ เออ โค้งโค้งเยอะมาก
คงเยอะมากครับแต่ว่าไม่อันตรายครับถนนก็
ใช่
เอ่อถนนดีตลอดทาง
ใช่
นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจผมก็แนะนำว่ามาเที่ยวเล่นที่นี่ดูนะครับสนุกดีมันดีมันดี
มัน มันมันมัน <laughs>
ขาสั่นเลยเนี่ย ว่ากันเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นต่อ
โอเค โอเค
นี่เรามาแวะอีกหนึ่งที่นะครับของม่อนแจ่มนะครับพอลงมาจากข้างบนม้งนะฮะแล้วลงมาข้างล่างจะมีจริงๆมันคือทางผ่านแหละแต่เราขึ้นไปเล่นข้างบนมาก่อนเอ่อ Jungle Coaster นะฮะเป็นรถรางนะนั่งกันอยู่ในรางเหมือนเรานั่งรถไฟเหาะ
อ๋ออ่ามีซิปมี zipline ด้วย
เออประมาณนั้น ใช่แล้วก็มี
โรยตัวไป
มีอย่างอื่นให้เล่นอีกเออมีมีโรยตัว
ใช่
เหมือนลูกเสือ ที่เราเล่นลูกเสือกันนะนะ
อืม
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆด้วย
ตอนนี้
นั่นแหละเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
โอเคเข้าไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ว่ามีอะไรบ้าง นี่โทเค็น
อ๋อมีเหรียญ บิตคอย บิตคอย
บิตคอย
บิตคอยคือข้างหน้าบิดรอใช่ไหมพี่
จริงๆแล้ว จริงๆมันมี เหี้ย
บิตคอยฮะ
จริงๆมันมีหลายมันมีให้เล่นหลายอย่างมากเลยแต่เวลาเวลาที่เรามาตอนนี้คือมันสี่โมงครึ่งแล้วมันไม่ทันเวลาเขาปิดห้าโมงนะครับมี
ใช่ ใช่ปิดห้าโมง
Jungle Coaster
ใช่
zipline อ่า Jungle Bike
zipline jungle bike quick jump
เออ
giant swing
เฮ้ย มึงก็เข้าเรื่องตลอดหรือว่าไปเข้ามาที่นี่ก็ได้กิจกรรมเลยหนึ่งกิจกรรมกับครอบครัวได้เลย
อะไรสวิง ครบเลย มีลานกางเต็นท์ด้วย
ใช่
ไป
เดี๋ยวไม่ทันเวลา
ไปดีกว่า
ไปเอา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 
โห
ตากล้องเกือบร่วงแล้ว
ไปแล้ว
ตากล้อง
วูบอีกแล้ววูบอีกแล้วมัวแต่ดูเขาเกี่ยปลาเนี่ย Jungle Coaster เป็นเครื่องเล่นซิกอ้าว ห้องไหนอ่ะเออถูกแล้ว
นี่ก็เอาโทเค็นมาหยอดตรงนี้นะครับ นี่ก็คือรถรางที่เรากำลังจะเข้าไปนะฮะเอาของมึง
ลืมคน
นี่ข้อห้ามครับก็คือต้องใส่เข็มขัดรัดเข็มขัดนะครับห้ามเอากล้องห้ามเอาห้ามเซลฟี่ลงไป
อ้าว ก็ไม่เป็นไรอ๋อโอเคครับ
อ๋อโอเคโอเค
พี่เป้าคันไหน
ไม่รู้อ๋อมันเหมือนกันหมดนี่
เหมือนกันหมด
โอเค
<laughs> โอ้ยเหี้ยเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเร็วเหมือนกัน เฮ้ยปั๊บเร็วอยู่นะ มาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชโด พี่ปั๊บเร็วมาแล้วโอ้ยพี่มาอย่างไวเลย ไปเลยพี่ เฮ้ยเฮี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 ย ทำหยุดทำหยุดทำหยุด เออเชี่ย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 เออเฮ้ย ทิ้งก่อนทิ้งช่วงก่อนทิ้งช่วงก่อนทิ้งช่วงก่อน เอายังพี่ หิวหน่อยไปแล้ว ไอ้ยังเร็วอ่ะ slow slide stop อันนี้คือหมดรอบนึงแล้วนะฮะ ร้อยห้าสิบกูหมดไปแล้ว เรียบร้อยครับกับ เอ่อ Jungle Coaster
อ๋อฮะ
ที่ไหนที่ไออะไรนะพี่ปงยัง
มันจะโป่ง
อะไรนะ โป่งยางเออโป่งแยง
แยง โป่งแยง jungle
ปองปองยัง โอ้กูอ่านซะอินเตอร์เลย
ประมาณนี้แต่คือว่าเรามาเล่นแบบโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ เออ
คลิปนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่าย ไม่รู้ว่าลงไปจะ เอ ที วีทันหรือเปล่า
มีอ๋อถ้าทันก็เดี๋ยวคอยติดตามกัน
นะครับ อ่าใช่
โอเค
ตามนั้นไป เราก็ค่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับกำลังจะกลับเข้าเมืองนะฮะก็แวะนี่ก่อนเลย เอ ที วี เชียงใหม่ทัวร์แล้วก็จะมีรถ buggy มีรถ เอ ที วี นะครับเอาไว้ไปวิ่งฝั่งนู้นดู
อืม ฝั่งนู้นโอ้โหเข้านั่นเลยพี่
เข้านู่นอะ <laughs>
เฮีย
ก็ทำการเช่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเช่าเป็นรถเอ่อ
แบบนี้แต่เป็นสี่คน
อ่าใช่แต่ของเราเป็น buggy เขาเรียกว่าเป็น buggy
บักกี้
buggy เนี่ยแหละแต่เป็นสี่ที่นั่ง
ใช่อ๋อ
นะครับโดยที่ผมจะเป็นคนขับนะฮะ
<laughs> มีสี่คน
จะพารั่วแน่สี่คน
บักกี้ถ้าใครนึกไม่ออกจะอารมณ์เหมือนรถพับจีอ่า
ใช่ใช่ใช่ แรง
แรง
แรงแรง
และรั่วด้วย
แต่ว่ามีเดี๋ยวจะมีเขาจะมีไกด์นำ
อืม
นำไปข้างหน้าเพราะว่าเราไม่รู้เส้นทางหรอกถ้าเกิดเราหลงในงานเข้าเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าไปแล้ว
อ๋อเขามีไกด์ให้ด้วยพี่อืมโอเคสบาย
มีไกด์ ใช่ เสียดายอย่างเดียวถ้ามันไม่ใช่หน้าฝน
อ่า
ถ้าเกิดมันหน้าฝนมันจะมันกว่านี้ <laughs> อ่ามันกว่าไง
เนอะมันจะเลอะดิ พี่ โคลนเนี่ย
หมวก
เอาในสาธิต
ก่อนใส่ไอ้นี่ไงใส่หมวกกันน็อกไง
ใส่หมวกน็อกอ๋ออ๋อมีหมวกกันน็อกด้วยเหรอ
ใช่มีหมวกกันน็อกด้วย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว อันนี้รั่ว
<laughs>
ไปเดี๋ยวรอดู
ไปเดี๋ยวไปเจอกันใช่เราต้องมีหมวกกันน็อกกันก่อน
สีชมพูด้วย
<laughs> เฮ้ยมารถแล้วนะครับรถของเราคันนี้นะฮะ เครื่องยนต์กี่ซีซีวะพี่ หกร้อยหกสิบซีซีโอ้
อืม
ก็ได้อยู่นะกี่สูบวะพี่ สามสูบเทอร์โบเยสเป็ดนี่แม่งเท่ากับ
สามเทอร์โบ
เอส หกหกศูนย์เลยนะ
เออ
นี่
รออยู่บนรถแล้วครับก็เดี๋ยวทีมเรา
เราเข้ามาอยู่ที่รถแล้วนะฮะ เกตด้วยนะ เออ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
อารมณ์มันเหมือนอยู่ในรถแข่งเลยนะแต่ไม่มีกระจก
อืม ของเกียวโต้
เกียร์โต้ครับเกียร์โต้ เฮ้ยเบรกได้อยู่ เฮ้ยพี่เขาพาลุยแล้ว
อ๋อทางนี้พี่โอ้ต้องใช้แล้วทางนี้
เฮ้ยมีเสียงเอ๊ะ
เฮ้ย
วุจิ้ววุจิ้วเฮ้ยไม่ได้ตั้งศูนย์มาว่ะเฮ้ย แน่ เอาเบรกใช้ได้เบรกใช้ได้ทำไงข้างหลัง เฮ้ยมัน เฮียยังไม่ได้เหยียบเลย Hello I love you
ภาษาอังกฤษก่อนเดี๋ยวเขากูรู้ว่าเป็นคนไทย
โอ้แม่งเกียร์เดียวเลยว่ะ
หน้าต่างไม่มีนะ มาแล้วครับ เฮ้ยเยี่ยมเย็นครับ โอ้โหฝุ่นจริงๆด้วย
บอกแล้ว
เจเดอร์
เอาไว้
เอาวะเอาละครับมาแล้วครับ
ไปเลยพี่
ไปเลยขึ้นเขาละ
ส่งหน่อย อ่านะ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 
เฮ้ย โอ้ยแต่โชว์เขาดีอยู่นะพี่
เออปีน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 
ปีนปีนปีน จับโทรศัพท์แน่นๆก่อนฮะ
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดิฟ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  เอาย่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อารมณ์เหมือนเกียร์อยู่เกียร์สามอ่ะ
อืม <laughs> ใช่พี่
เออมันเกียร์ออโต้ไงแล้วออโต้ที่แบบ
อ๋อ
เราเล่น L เล่นสองเล่น D ไม่ได้ไงแล้วเกียร์มันไม่เปลี่ยนเลย
ไม่ได้
เอาต้นไม้ได้เฮียเข้าต้นไม้ไม่ได้ <laughs> นี่ อันนี้คือการ test ช่วงล่าง
เทช่วงล่างฮะแต่ถ้าสตัดสนใจก็ถามได้นะครับที่ร้านเรามีขาย
ใช่ครับมีหลายรุ่นเลยครับ
<laughs>
เลยของจริงพี่ส่งไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป พร้อมยัง ดูจากทรงพี่ก็แล้วน่าน่าก็น่าจะลำบากอยู่
อืม
ไป
โอ้ยโอ้ย
ไป
โอ้ย
ไป ไปไปไป
เออ
ไอสัตว์แต่ถ้าปีกนกหักแถวนี้ไม่เอานะ
<laughs>
หายใจ
เขาลิงเลย
เออ
ไปครับ
เวลาไปออฟโรดโอ้ย
เฮ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้
ไอ้สัตว์กินไม้เต็ม
กิ่งไม้ เอ้
เฮ้ย
ย <laughs> อ๋อดงป่าไผ่อะตัดไผ่สักหน่อย
โตมาไม่ค่อยได้ไปออฟโรดอะเด็กๆอะไปออฟโรดกับที่บ้านบ่อย
อืม อ๋อ
เออ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์ห้ามหลุดมือนะมือเนี่ย
เฮ้ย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 
เออเออ ต้องมีคนถ้าเกิดว่าแบบหลุมเยอะๆบ่อเยอะๆเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
ต้องมีคนคอยดูลายให้ ต้องใช้ winch
อืม
เวลาที่ติดลม
อ๋อวินคือไงพี่
winch คือตัวลูกรอกอ่าดึงใช่สลิงสลิง
ที่ดึงใช่ไหมอ๋อ อ่า อ่า เออเออ
ข้างล่างต้องดีนะ
โอ้
แล้วการไปแต่ละครั้งมันไม่ใช่แบบว่าเราจะต้องแบบเร็วทุกครั้งนะ
อืม
การวิ่งของออฟโรดเนี่ยมันต้องมีมันต้องช้าบ้างบางจังหวะบางตำแหน่งกลายเป็นว่าพอเหยียบ
อืม
speed ใช้ speed เยอะๆกลายเป็นไปขุดหลุมให้กับบ่อที่เรากำลังวิ่งไปข้างหน้า
ก็อย่าติดอีก
ทำให้ติดลมอีก
ข้างหลังเป็นไงครับ
ข้างหลังสบายดีพี่
เล่นโทรศัพท์ไปแล้วล่าสุด <laughs> โอ้ยเออ
ก็ส่วนใหญ่แล้วออฟโรดที่เขาที่พวกพี่ๆเขาวิ่งกันอะไรเงี้ยก็คือจะเป็นออฟโรดที่ กระบะทั่วไปอ่ะที่เอาเรามาแต่งมา
อืม
modify ยกสูงขับสี่
อืม
เปลี่ยนเฟืองท้ายเล่นลูก torque อะไรเงี้ยครับลดอัตราเกียร์อัตราเฟืองท้ายมันอันนั้นเรื่องลึกเลย
ลึก อืม ลึกลึกเหมือนกัน
นี่นี่หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้ มากมากมาก
โอ้ย
มาก
โอ้ย
ตรงนี้เริ่ม advance แล้วครับดูท่าขึ้นด้วย
โอ้ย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 โทรศัพท์กับบิน
เอาไว้นี่นะมันคอม
โอ้ย
มันคอมนะเฮ้ยอย่าตกนะไอ้สัตว์ เนี่ยอย่างเงี้ยแม่งเร็วไม่ได้เลยที่อันตราย
อืม ดูทางดิโอ้ย
ไอ้ยา ไอ้ยา
โอ้ย โอ้ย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 
ตึ้มตึ้ม โคตรเฟี้ยว นี่หัวแตกแล้วไอ้สัตว์
เออ
ลงเลยไหม ไป ไปครับ
โอ้โหทาง มหาโหด
ลงต้องรู้จักลงนะ <laughs> ยังลงมั่วซั่วไม่ได้นะ
ฮึบเฮ้ยกิ่งไม้
ฮึบฮึบ
โอ้ย
ผิดลายไม่ได้นะ
โอ้ย
ผิดลายปุ๊บตก
เรียบร้อยเลยอ่ะ
ตกตะแคงเลยนะ โช้คนี่น่าจะเป็นโช้คเดิม
เนี่ย
overhaul อ่ะ
นี่อ่ะพี่นี่ไงโชค
ดูดูดูการทำงาน
ดูดูกัน
การทำงาน
อ๋อนี่อีกทางนี่พี่
รับ
เออ อ๋อเชโดเส้นทางใหม่ครับ
วนไหม
วนพี่ไปโอ้ย โอ้ยไปโอ้ย วนวน
ดูอยู่ว่ามันพ้นไหมวะไม่หมวกกันน็อกนี่หัวแตกแล้วเนี่ย นี่เราจำทางไม่ได้นะเอาตรง
อืม
ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนตอนที่ตอนที่พ่อเล่นนะ เขาจะเอาแผนที่มากางเว้ย
อืม
นึกสมัยสมัยก่อนจะไม่มี จี พี เอส นะ
อ่า
เออจะต้องเอาโทรศัพท์กับวอนะฮะโทรศัพท์กับวอเลยเอามากางกัน ไม่ใช่โทรศัพท์ดิกูพูดผิดวอกับแผนที่ไล่อ้อยเอ้ยไล่อ้อยเนี่ยไม่รู้
วอเออ โอ้ ไผ่ไผ่พี่
ฮะ
ไผ่
เอาพายพายโอ้ยเฮีย
โอ้ย นี่พี่
ติดเหรอ
ติดติดติดล้อ
ไอ้กลัวเฮียอะไรกลัวแม่งบาด
เออเออ เฮ้ย อ่ะ
ไปไปไป
เอ้ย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  เอ้ย งานรถชัน โอ้ดูช่วงล่างคันนู้น
เออแม่งช่วงล่างอิสระนะ ลาแบบเห็นการทำงาน
ดึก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 ได้อยู่อ่ะตรงเนี้ย
เออได้ feel นะเท่นะ
เออ
ดูพี่เขาลุย อ่าตาเราบ้าง
โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วครับ
ไป
เอาแล้วครับ
ส่งครับ
ไป เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิ
แทงแม่งเลยเอาไปแทงแม่งเลย
โอ้ย โอ้ย
ไม่ได้ครับหยุดไม่ได้ครับติดลมครับติดลมครับไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปจะเกลียวจะเกลียว ไปแล้ว
โดนโดน โอ้ดูนู่น โอ้ขึ้นมาสูงกันนะพี่
โอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
สูงกันนะเนี่ย
เขาลงไปก่อน เราโดดได้วะ
เฮ้ย
ปู้เงี้ย
ใช่เหรอ
ปู้เงี้ย
เอาจริงเหรอเอาพี่
เอาละมา
ไอ้เรื่องนึงอ่ะพี่นับพี่นับ
หนึ่ง สอง สาม
เออเออ ไอ้เหี้ย โอ้โหเป็นลูกอิชิบะครับ เออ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 โอ้โหฝุ่น เออเออ เออ
ไปนุ่ม
โอเคนี่เราก็ลงมาแล้วเรียบร้อยโอ้ยเชี่ยโอ้ โอเคเรียบร้อย
อ่าครับ กับที่จอดเขา
สู่ ที่จอดแล้ว
หมอปั๊บ แหม วัดพุทธวัดพุทธวัดพุทธบาทหนึ่งนะเว้ยเนี่ย แหม
เอ๊ะ นี่เราเข้ามาข้างในแล้วครับโอ้ย เป็นไง
อะไรแค่ ดงว่ะ
ดง
ดงบังอ่ะ
เออ
สุดยอด
สุดยอดหลังจากที่ไปฟอร์มูล่าม้งมาแล้วที่นี่ก็ไม่แพ้กันครับ
อ่ะสนุกกันมันแล้วพอสมควรเลยนะต้องบอกว่ามันมากจริงๆต้องขอบคุณพี่เลยครับแล้วก็ฝากหน่อยครับพี่ที่ที่นี่คือที่ไหนชื่ออะไร
ร้าน เอ ที วี เชียงใหม่ทัวร์ครับ อยู่อำเภอแม่ริมตำบลแม่แรม
แม่ริม อ๋อติดต่อได้ทางไหนบ้างครับพี่
อืม
ทางเพจ ทางร้านมีครับที่เชียงใหม่ทัวร์
อ่าเอ
อีทีวี
ที วีเชียงใหม่ทัวร์นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาอยู่แถวๆนี้แนะนำมาเล่นเลยเดี๋ยวพี่เขาพาพาซิ่ง
<laughs>
มันจริงๆพี่เนาะไงก็วันนี้ก็ขอขอบคุณมากอีกทีนึงครับผมแล้วก็อย่าลืม SQUADChannel กด Subscribe นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้พาทัวร์เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วสำหรับหนึ่งวันเต็มนะฮะไปแล้วบ๊ายบาย